สาธุแม่ขันเด้
อันนี้ก็ถึงนะครับสถานที่จัดงานของเราก็
อนะคะ อันนี้พ่อคณะบ้านบุกลั่นเนาะลูกหลานเนาะ
หนังแล้วก็จะฉายลงตรงบริเวณนี้แหละครับ
ค่ะ อนุโมทนาบุญน้ำรุ่งท่านแม่ใบแม่เกียนแม่จันเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นเอาข้าวเปียกข้าวสารเนาะค่ะมาแล้วก็ผักต่างๆมารวมเขาลงพวกกับเป็นโรงทานลงพวกกับอีกหนึ่งโรงทานบ่ลูกหลาน
เสียงของเราไม่รู้จะสู้ กองบริการได้หรือเปล่านะครับ อันนั้นก็จะเป็นประรำพิธีจัดงานก็ จะจัดอยู่บริเวณนั้นของเราก็จะ ลงตรงบริเวณนี้แหละครับ
สาธุอนุโมทนาค่ะ
ของเราตรงด้านนี้ก็จะเป็น
อนุโมทนาบุญน้ำโรงทานข้าวจีคุณแม่นางแก้วหาน้ำทางโนนงามอนุโมทนาสาธุค่ะน้ำโดยแม่
กู้ภัยนะครับตรงด้านนี้ ของเราก็บริเวณนี้แหละพอดีพอดีเลยครับ
นางแก้วหาน้ำแม่ประยูนแก้วหาน้ำแม่เป้าพูนแสนแก้วคำแพ้วแล้วก็
อย่างนี้นะครับผม ลมแรงมากเลยครับ ลมแรงมากเลย
พร้อมคณะญาติธรรมหลายผู้หลายคนผู้ใดแน่เนาะ
เดี๋ยวเอาของลงก่อนนะครับก็กำลังเริ่มทยอยลงของแล้วนะครับ
อีพ่ออีแม่เฮามาเก็บบุญน้ำกันเนาะ
เหนื่อยแล้วครับผมวันนี้
มาเบิ่งสถานที่
มาคนเดียวอีกนะครับ เดี๋ยวหาคนช่วยก่อน
เข้าความสร้างในสองงานถ้าได้รวม
ตอนนี้นะครับ
บุญกันมาเรื่อยๆไกลแล้วไกลแล้ว ท้าวพ่อแม่พี่น้องเฮาซอยกันเนาะ
ดูภาพบรรยากาศ
เหลืออีกบ่หลายหลายพี่น้อง
หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าบ่าย 2 โมงนะครับ
อยากมา ซอยกันเนาะ จะได้
ตอนนี้
เบิดเนาะ พอ ถึงงานว่าสี อุดม
ติดโปรแกรมมาแล้วนะครับ พระมหาชนกฉายวันนี้นะครับ ช่วงนี้ลมยังแรงอยู่ผมยังไม่กล้าขึ้นจอนะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศให้สมาชิกได้ชมกัน สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ญาติธรรมก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับ ญาติธรรมก็เริ่มทยอยเข้ามา ตอนนี้โครงจอก็ เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็จอนี้ก็จะเป็นจอรุ่นเล็กนะครับ ฉายที่วัดนี้ก็ใช้จอรุ่นเล็กประมาณ 4.8 เมตรนะครับ 4.8 เมตรก่อนจะเป็นช่วงเล็กไอจอใหญ่ก็ 6 เมตร 6 เมตรกว่าก็มาแล้วล่ะ แต่ว่าโครงยังทำไม่เสร็จก็เลย ผมก็เลยใช้จอตัวเล็กไปก่อนนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับสำหรับงานนี้ก็พอได้อยู่ อันนี้ก็ จอก็จอไม่ใหญ่นะครับ ของเราก็ทำการกางจอเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ธนาซีนีม่านะครับ จอประมาณ 5 เมตร แล้วก็ ฉายที่ ในงานของวัดศรีอุดมวงศ์นะครับ วันนี้วันที่ 5 ครับ งานวันพ่อ ทำการกางจอ ของธนาซีนีม่านะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ ก็จะเป็นบรรยากาศของ ในงานวันนี้แหละครับ ไฟตรงนี้ก็เตรียมติดตั้งแล้วครับผม
นะคะอันนี้มีคุณแม่คุณยาย
อันนี้ก็ของเราก็จอเล็กๆนะครับ
เด้อทุกคนทุกแม่
ของเราก็จอเล็กๆอยู่
อนุโมทนาบุญน้ำคุณแม่อ้อมเนาะค่ะมาแสงบานศรีสุวรรณพร้อมครอบครัว100 บาทเนาะค่ะแล้วก็คุณแม่สุนันท์บุญรอดเนาะค่ะพร้อมครอบครัว200 บาทค่ะ
ก็จะมี ในส่วนของโรงทานนี่เยอะมากนะครับโรงทานนี่เยอะจริง
คุณยายนงศูนย์บริวันเนาะค่ะอ่านไล่ซื้อและนางลงทานเนาะ
ๆสอบระบบแสงสีหน่อยนะครับ สำหรับของหนังของเราสำหรับวันนี้ก็ โอ้ มีเด็กมาตั้งรอแล้ว ตอนนี้นะครับ มารอแล้ว2 คนแล้ว ตอนนี้พิธีกำลังดำเนินงานอยู่นะครับ พิธีกำลังดำเนินการอยู่แล้วก็ ยังไม่อนุญาตให้ฉายนะครับ เราจะฉายประมาณ2 ทุ่มสำหรับวันนี้นะครับผม ในค่ำคืนนี้นะครับ จะเล่นหนังตะลุงบ่ หนังตะลุงบ่ หนังตะลุง ทางด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของงานแล้วก็จะมีคนมี มานะครับ เยอะแยะมากมายเลยสำหรับค่ำคืนนี้นะครับผม
ไม่ต้องจ้อง ฉันไม่เคิม
ฉายตัวอย่างอยู่นะครับ
ตกลงเจ้าจะบอกได้หรือยัง เจ้ามาที่นี่ทำไม
ปืนเนี้ย หากผมย้อนเวลามา เพราะมีเรื่องให้พวกท่านช่วย
ลัทธิล่าอาณานิคมของชาวฝรั่งจะมาถึงสยามเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มึงอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่กู กูไม่กลัวพวกวิลานาฬิกาข้างหน้า สยามเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือไม่
ไม่เคยนะ
เช่นนั้นข้าจะทำให้
ที่สุด กษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง พระเจ้าอยู่หัวแห่งสยามประเทศ
นี่ก็ฉายพระราชประวัติ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
พยาบาลเมาท์ออเบิร์นเมืองเคมบริดจ์
นี่ก็หนังเรื่องพระมหาชนกนะครับกำลังตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยกลับกันหมดแล้วครับตอนนี้ไม่มีคนแล้วตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฉายไปนะครับที่มีคนนะ ก็จะมีคนในซุ้มในอะไรนะ แต่ด้านในด้านโน้นก็คนก็จะเยอะอยู่ ก็เก็บภาพบรรยากาศมาชมนะก็จะเป็นหนังเรื่องพระมหาชนก
เจ้าสองพี่น้องเก่งมาก ที่ร่วมกันปราบเสือโคร่งตัวนี้ได้